ซิงซิง ในที่สุดเจ้าก็ฟื้นแล้ว นี่ข้าหลับไปนานแค่ไหนเนี่ย หนึ่งวันและหนึ่งคืน เจ้านอนหลับนานมากจริงๆนะ เจ้าจะต้องหิวน้ำแน่เลย เดี๋ยวข้าไปตักน้ำมาให้นะ อืม รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวข้าจะรีบมา เฮ้ยหลังจากที่ต้องอดทนทรมานมาตั้งหลายวัน ในที่สุดก็ได้กลับมาถึงบ้านอันอบอุ่นและสะดวกสบายของฉันแล้ว ไม่ง่ายเลยจริงๆนะ มัวล่ะ มัวกลับมา เคอร์ทิสโกรธหรือเปล่านะ น้ำร้อนมาแล้ว ซิงซิง นี่เจ้าไม่หนาวเหรอ รีบห่มผ้าเร็วเข้า ดื่มเถอะนะ กำลังอุ่นพอดีเลย มัวเป็นยังไงบ้าง แล้วคาทิสล่ะ มัวได้รับบาดเจ็บสาหัส จะต้องนอนพักอีกสักสองสามวัน ส่วนเคอร์ทิสก็ไประบายความโกรธของเขา และจะไม่กลับมาอีกสักสองสามวัน ในตอนที่เคอร์ทิสฟื้นขึ้นมาแล้วเห็นมัว เขามีการโต้ตอบยังไงบ้างเหรอ ถึงแม้ว่ามัวจะบังคับให้ป๋ายซิงซิงเป็นคู่ครองของเขา แต่ปาร์เกอร์ก็รู้ว่าซิงซิงยอมรับมัวแล้ว จากนี้ในครอบครัวนี้ก็มีผู้ชายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน แค่คิดถึงเรื่องนี้ก็อยากจะขูดกำแพงแล้ว ข้าไม่ได้สนใจ เหวินเซินล่ะ ตอนนั้นเขาอยู่ในห้องหรือเปล่า เขาต้องนำผู้หญิงกลับมายังเผ่า และเขาก็ยุ่งตลอดทั้งวัน ดังนั้นข้าจึงเป็นคนเดียวที่อยู่ในบ้าน หิวแล้วใช่ไหม เจ้าอยากกินอะไรล่ะ ข้าจะไปทำให้ ขอเป็นบะหมี่ก็แล้วกันนะ ข้าต้มน้ำพอดีเลย ซิงซิง เจ้ารอข้าก่อนนะ ถ้าจะไม่บ่นก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะ ตอนที่เคอร์ทิสทำแบบนี้กับฉัน ฉันสาบานว่า ในชีวิตนี้ฉันจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก แต่สิ่งต่างๆ กลับไม่เป็นใจกับฉัน และฉันต้องทนทุกข์อีกครั้ง และเหยื่อก็คือมัว ผู้ที่ทำให้ฉันไม่อาจวางใจได้ ถ้าหากว่าเป็นคนอื่น ฉันคงสามารถจัดการได้อย่างมีเหตุผล แม้ว่าฉันจะไม่ทำสิ่งที่โหดร้าย เช่นการยุติความสัมพันธ์ก็ตาม แต่ฉันจะไม่มีวันยอมรับเขา และเราอาจจะกลายเป็นคนแปลกหน้ากันตลอดชีวิตก็ได้ แต่คนคนนี้คือมัว เขาคือมัว ฉันรู้สึกขัดแย้งอย่างมาก และไม่รู้ว่าฉันรู้สึกยังไงกับเขา ฉันเป็นหนี้มัวมากเกินไป และฉันรู้สึกขอบคุณเขามาก แต่ฉันก็ผิดหวังมากกับวิธีการโหดร้ายที่เขาทำกับเคอร์ทิส มันทำให้ฉันรู้สึกเย็นชาในใจแบบอธิบายไม่ถูก ตอนนี้มัวเกือบจะต้องตายเพื่อช่วยเคอร์ทิส ก็แน่ละมัวมันเป็นลูกรักของผู้เขียนนี่ มันสมควรตายไปตั้งนานแล้วดูสิ มันโดนทะลวงหน้าอกไปกี่ครั้งนะ ไม่ตายสักที เคอร์ทิสโดนไปแค่ทีเดียวก็จอดแล้ว บ้าเอ้ย ยิ่งดูยิ่งหงุดหงิดกับเรื่องเนี้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ จบแค่นี้ได้ไหม โชคดีนะที่ได้ทำสัญญาคู่ครอง ไม่อย่างนั้นมัวคงตายไปแล้วจริงๆ ดูแล้วก็เหมือนกับไก่ย่างเลยนะ โดนเผารุนแรงขนาดนี้ ต่อไปจะยังบินได้ไหมเนี่ย บาปกรรมที่ทำกับเคอร์ทิสไง